สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่มพลังก่อนค่ะ สั่งแกงหน่อไม้ ก้อยคั่ว แล้วก็ตำบักหุ่ง กินข้าวมื้อแลงไปพ้อกันอยู่เขาวง
เป็นแกงหน่อไม้ที่จริงใจ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา เฮ้ย คักขนาด
แซ่บ
เดี๋ยวหาอาหารก่อน
แซ่บอีหลี
มื้อแลงนี่ชมฟรีเต็มวง แล้วก็สอดแจ้งพร้อม ภาวนาว่าฝนอย่าตก <laughs> ห้ามบ่ได้เด้ ยามนี้ยามฝน แต่ว่าคันรินๆ มาหน่อยๆ นี่ก็แสดงได้คือเก่า มาแล้ว ตำบักหุ่ง เฮ้ย ตำบักหุ่งที่จริงใจ อีปูนี่ หอมแท้เด้
ซิม
ก้อยคั่ว เอาเริ่มเอา
แซ่บ
เฮ้ย นี่ล่ะ นี่ล่ะ ใส่ผักเข้าไปพร้อม มะเขือ
เล่น เอามะเขือ
เอา ผัก หม่องนี้เราเคยไปเล่นแล้วเทื่อหนึ่ง สถานที่ก็ดีมากเลย
ปีนั้นฝนตกแฮง
ปีนั้นฝนตกแฮง จนเจ้าภาพมาบอกว่า เซาสาเรียกตนหมอลำ มันก็เป็นการแบบว่าออกงานเตรียมความพร้อมเราด้วยเนาะ ว่าเราพร้อมที่จะเปิดวงวันที่ 27 มากแค่ไหน <laughs> เรื่องชุดเอย เรื่องอุปกรณ์ต่างๆ เอยนะ เป็นการเช็คตัวเอง แมงอันนี้ตอมตาข่อย
ต้องอยากว่าแมงก็ตอมตา
เป็นหยัง
มันตอมใจมันใจ
มันตอมตายดีแล้วเด้ ก็มันตอมใจมันสิตาย
<laughs>
ชัวร์ครับ กินข้าวแล้วเราก็ออกเดินทางนะคะทุกคน ขอกำลังใจด้วยนะ